เร็วนะ
ครับ
มันแบนมันลักษณะมันเป็นแบน แบบ อากาศมันผ่านได้
อ๋อครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันมีเป็นร่องเป็นเรื่องผมว่าการร่องเรื่องเนี่ยที่อากาศผ่านเนี่ยมันทำให้พยุงรถให้เกาะถนนมากขึ้นมากกว่านะ
จริงป่ะต้น
ไม่ใช่ทำให้แรงไม่ใช่ทำให้เร็วนะ
ไม่รู้พี่ต้อง
คือเหลี่ยมต่างๆที่คุณ
ต้องทดลอง
เหลี่ยมต่างๆที่คุณทำไว้เนี่ยผมว่ามันเป็นการพยุงรถเพราะลมเวลาลมผ่าน ตามช่องตามเหลี่ยมตามมุมเนี่ย ทำให้มันเกาะถนนมากขึ้น
เออต้นน่าจะรู้เรื่องพวกเวลา test ในอุโมงค์ลมไม่ได้เรียนน่าจะมีเรียนนะ
มี
เออแล้วมัน ไอ ไอริ้วรอยของมันที่แบบมันตีโป่งออกมาเงี้ย
มันมีผลแต่สำหรับรถยนต์นะมีผลน้อยคือเขาเพราะรถยนต์วิ่งไม่ค่อยเร็ว วิ่งไม่ค่อยเร็วผลมันน้อยอ่ะ
เฮ้ย
ผลที่เกิดว่าสมมุติว่าให้รถเครื่องเท่ากันใช่ไหมเครื่องเหมือนกันเลย
เออ
body ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย ไอตัว ไอตัวส่วนที่มีผลกับความเร็วเนี่ย ไอตัว aerodynamic เนี่ยมีเยอะไม่เท่ากับส่วนอื่นเช่นน้ำหนัก
อืม
เออคือแบบ มันจะไม่ใช่ว่าแตกต่างกันจนพี่รู้อะว่างั้นเถอะ
อืม
ยกเว้นที่มันขับเร็วๆเป็น1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ
แต่ถ้าขับสัก80เนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกว่าคันไหน aerodynamic
เอ้ยเห็น
ไม่ค่อยรู้หรอก
เหมาเล่าให้ฟังอะครับว่าไอ้นิสสันมาร์ชเนี่ย ถ้ามันไม่ติดสปอยเลอร์ข้างหลังเนี่ย มันจะไม่ผ่านมาตรฐานเพราะว่าเขาใช้แอโรไดนามิกช่วย จำได้ป่ะวันนั้นที่คุยกับจิ้นอะ ที่
เออได้
เออเออต้นอะไม่รู้เหมือนต้นมาป่ะก็คือ เหมามันก็คิดด้วยว่าทำไมนิสสันมาร์ชเนี่ยมันต้องไปติดสปอยเลอร์ข้างหลังจากโรงงานแทนที่จะให้ dealer ขายอย่างต่ำก็ขายได้3-4 พันแล้วใช่ปะ
อืม
แล้วตอนหลังไปรู้ใน
มัน ไม่ผ่านทางด้านของการประหยัดน้ำมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออมันจะมีผลตรงนั้นน่ะ
งั้นแสดงว่าค่าทีก็มีผลดิ
คือมันมีผลคือถ้าเกิดใส่เยอะๆมันมีผลจริงๆแต่ว่ามันจะมีผลในระดับที่คนใช้เนี่ยสังเกตไม่ออกหรอก
อ่า
เออคนใช้เนี่ยไม่รู้หรอกแต่ถ้าไปวัดจริงๆอ่ะมันมีผล
อืม
แต่ว่าถ้าจะถามว่าเอ้ยไอ้รถคันนั้นมีร่องอย่างนั้นแล้วเป็นยังไงตอบไม่ได้เพราะว่าเขาต้องดูในภาพรวมก็คือเอาไปยัดในอุโมงค์ลมแล้วก็วัด
อ๋อ
แต่ว่าไอ้รถปิกอัพนี่นะรถปิกอัพเนี่ยเขาตัดกันที่ไหนมันตัดกันที่ช่วงล่าง ช่วงล่างมันมีทั้งแหนบทั้งโช้ค นะสปริงโช้คหรือว่าล้อ
อืม
แล้วก็ไอ้ช่วง คัสซี
อืม
จะเกาะตรงนี้ทำไมโตโยต้าไม่เกาะถนน เพราะระบบข้างล่างมันเนี่ยมันสู้นิสสันสู้อีซู
อ่าฮะ
สู้มิซูไม่ได้
อืม
คือบริษัทอื่นเนี่ยอย่างเป็นนิสสันหรืออีซูหรือว่ามิซูเนี่ยเขาพัฒนาช่วงล่าง เขาจะให้มันเกาะถนนมากที่สุดแต่อีซูมันเขาไม่ได้พัฒนาช่วงล่าง
อืม
ระบบเบรกระบบอะไรต่างๆเขาไม่ดีไงมันไม่เหมือนกับเขาไปพัฒนาพวกดีไซน์ ตัวเก่งความสะดวกสบายข้างในมากกว่า
อืม อืม
คุณดูเวลาฝนตกเนี่ย อันนี้เรามองตามเรื่องความเป็นจริงนะไม่ได้ว่าเป็นวิชาการนะ เวลาฝนตกบนเขาปั๊บนี่นะวีโก้ทั้งนั้นที่ลง
อ่าใช่ครับแล้วถ้าวีโก้ drift ไม่เป็นก็จะลงเร็วยิ่งขึ้น
เออ ใช่ไม่ใช่วีโก้อย่างเดียวนะมันทั้งไอ้พวกฟอร์จูเนอร์ก็ลง
อ่า
เพราะระบบช่วงล่างมันสู้พวกนี้ไม่ได้คุณเคยเห็นนิสสันลงไหม ไม่มี
อ๋อผมเคยครับ
ก็มันคือเอาเราเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยมากไง
อ๋อครับ
สามยี่ห้อนี้นะคุณดูไปเลยนะไม่ค่อยมีอีซูนิสสัน มิซู สามยี่ห้อนี้ลงน้อยมาก
อืม
คุณไปเหอะมีแต่โตโยต้าทั้งนั้น
อืม คำถามต่อมาต้น การยกสูงเนี่ยมันมีผลต่อแอโรไดนามิกเยอะไหมกระบะยกสูงกับยกไม่สูง
มี
อ่าคิ
ยิ่งสูงมันก็ยิ่งต้านลม
อ่าฮะแล้วก็มีลมผ่านข้างล่างแล้ว
มันจะโค้ง
เวลาขับสัก170เนี่ยมันจะล่อนไปล่อนมาไม่รู้ทำไม
ไม่มันโค้งไง
อืม
อ่า
เวลาขับไปเร็วๆนี่นะอย่างของผมเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราขับ จาก อย่างสายตรงนี่นะ
อ่า
สัก160ขึ้นก็จะเริ่ม มีปัญหาแล้ว
เออ
เริ่มมีปัญหา
อืม
ทางแก้ทำไง ในด้านวิศวกรรม
แค่นี้ก็ปรับให้มันมาเหมือนเดิมมันสูงอะพี่สูงสูงมันก็โค้งง่ายดิ
จริงเหรอ
จริงนี่ลองสร้างบ้านสูงสูงนี่ดูเลยขนาดฐานมันเท่าเดิมนี่หว่า
โค้ง
เออว่ะ
ก็
ยิ่งสูงก็ยิ่งโค้งพี่ก็ปรับมาเตี้ยๆเดี๋ยวมันก็หายโค้งแล้ว
ใช่แล้วมันมีผลกับการ ความเร็วด้วยนะ
ครับมันก็มีผลครับ
เออมีไหมมีไหมอันนี้ไม่เข้าใจ
มีผลแต่ผมไม่รู้ตอบไม่ได้ว่าผลทางด้านไหนมันจะเยอะกว่า
คือเราดูที่เราเคยใช้ไงเอาใหญ่คันเก่า คันเก่าเนี่ยล้อมันขอบ16
อืม
ใช่ไหม เวลาเราวิ่งเนี่ยกับปัจจุบันขอบ17มันจะวิ่งต่างกันเลย
อืม
ความเร็วสู้คันเก่าไม่ได้
ใช่ความเร็วมันจะ
การทรงตัว
ไม่ค่อยนั่น
คือเรานั่งเนี่ยเราจะรู้ไง
อืม
ใช่ไหมมันคือมันสูงแค่อันนี้ขนาดสูงขึ้นมาแค่นิ้วเดียวนะจาก10 ขอบ16คือสูงก็คือล้อ
อืม
อืม
ครับ
จากขอบ16คือกระทะ16เป็น17
อืม
สูงขึ้นมาแค่นิ้วเดียวเองเนี่ยผลเยอะเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราแก้เราก็ค่อยๆแก้ไปไงคือหนึ่งเราเปลี่ยนยางให้ยางใหญ่ขึ้นหน้ายางใหญ่ขึ้น
อืม
ก็ได้ผล บ้าง
อืม
ใช่ไหมสองก็คือเปลี่ยนโช้ค
อืม
เพราะโช้คติดรถมามันเล็ก
ครับ
พอเวลาลงหลุมเนี่ย มันจะยุบ
อืม
มันไม่นิ่งไงเพราะฉะนั้นแต่ว่าโช้คเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเปลี่ยน
อืม อืม
ผมจะเปลี่ยนเป็นโช้คโช้คใหญ่ขึ้นเท่าตัวจะลองวิ่งดูแต่คันเก่าก็เปลี่ยนโช้คนะ ปรากฏว่าคันเก่ามันวิ่งนิ่มขึ้นการเข้าโค้งดีขึ้น
เออ อืม
อืม
แล้วคำถามที่ผมสงสัยก็คือว่า ในเมื่อในแง่วิศวกรรมมันก็ดูเหมือนว่ายกสูงมันก็ไม่ได้ดีกว่านะแล้วบริษัทมันทำขายทำไม
ไม่ดี มันเท่ไหม
มันการตลาดที่สมัยนี้รูปร่างอะไรทั้งหลายอย่างมันอยู่ที่การตลาดทั้ง
เออมันเท่ไหม
อ๋อ
นั้นอ่ะแล้ววิศวกรมันก็มาปรับแต่งที่หลังว่าไอ้พวกบริหารก็ให้มึงเอาไปปรับให้มันกินน้ำมันเยอะดิปรับไอ้นั่นดิแต่รูปอย่างนี้นะอะไรเงี้ยรูปอย่างนี้ขายได้
อ่า
ไม่แต่ขับสูงเนี่ยมันดูการขับขี่เวลาเราขับมันสบายนะ รู้สึกมันนั่งแล้วมันขับมันสบาย
อ๋อผมชอบรถเตี้ยยิ่งโหลดติดเอรถเตี้ยๆเนี่ยผมจะชอบมากเป็นพิเศษผมไม่ค่อยชอบรถสูงเฮียกะกะเวลาถอยเข้าซองถอยจอดลำบากครับ
คือรถสูงเนี่ย คุณสังเกตดูอะหน้าหลังเนี่ยมันจะสูง
อืม
ด้านหลังมันจะสูงมันจะโด่งๆออกมาอย่างเงี้ยตอนนี้เวลาคุณวิ่งเนี่ยการโค้งเนี่ยมันจะเยอะ
อืม อืม
มันจะเยอะนะก็เราลองวิ่งมาแล้วไงคือเราลองวิ่ง